เรือนภูไทยรีสอร์ทนะคะ เรือนภูไทยรีสอร์ทขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสายลุงพลอีกครั้งค่ะ นี่เราก็มาเที่ยว อ่า ผักสวนครัว เศรษฐกิจพอเพียงนะ ต้นมะละกอก็สวยค่ะ ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลัก หอมค่ะ มันผักบุ้งเหมือนเขาไม่ได้ลดเนาะ แต่ไม่ได้ลดก็ไม่เป็นไรค่ะ ต้องเสียหญ้าให้มันเด้อ ต้องเสียหญ้าให้มันค่ะ ผักบุ้งนะคะ อันนี้ต้นคูนค่ะ ต้นคูน ต้นคูนก็เอาใบ อ่า ต้นไม้มาห้อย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  ให้มันสวยค่ะเนี่ย อันนี้ก็พริกนะคะพริกดู ดูพริก ดูพริกลูกใหญ่ค่ะพริกกะเหรี่ยงค่ะ พริกกะเหรี่ยง เม็ดเท่านิ้วก้อยค่ะเนี่ย อืมนะพริกกะเหรี่ยงแล้วเนาะอันนี้สวนพริกกะเหรี่ยงค่ะ นี่สวนพริกกะเหรี่ยงของรีสอร์ทนะคะ ต่อมาก็เป็น สวนดอกไม้สวนหย่อมค่ะ สวนหย่อม สวนหย่อมนี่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  สวนดอกไม้สวนหย่อมค่ะ อันนี้ต่อมาต่อมาก็กระบองเพชรค่ะ กระบองเพชรยาวสูงค่ะ นี่สวนกระบองเพชรนะคะ เขาก็เป็นจับเป็นล็อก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 ให้ค่ะ แล้วต่อมาก็นี่สวนมะเขือของเรา เศรษฐกิจพอเพียงอู้มะเขือก็อุ่นโตอุ่นต้นลงไปทงเก็บหอยเก็บปลา สวนมะเขือค่ะ มะเขือ มะเขือกำลังดีค่ะ มะเขือ คะน้านี่เขาก็เก็บไปแล้วเนาะ คะน้านี่เขาก็เก็บไปแล้ว หอม ต้นหอม มาอีกแล้วต้นมะเขือค่ะ อันนี้ก็มานี่ก็ ถั่วผักยาวของเรา นี่ค่ะ ถั่วผักยาวนะคะนี่ ห้อยอุ่นตู้อุ่นตูนอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ถั่วผักยาวค่ะ ถั่วผักยาวนอนอยู่ครูคเลอยู่ นี่ ถั่วผักยาว สวยค่ะ เยอะแยะในถั่วดกมากเลยค่ะ โอ้ย สุดจะบรรยายค่ะ ถั่วผักยาว เยอะแยะ อืม ถั่วฝักยาวของเราเนาะ มะเขือค่ะ นวดฤาษีค่ะ นวดฤาษีเขาก็ใส่ ใส่ลูกอะไรเนาะลูกมะพร้าวอ่อน ค่ะ อันนี้ก็ต้นชมพู่ค่ะ ต้นชมพู่มันกำลังออกลูกค่ะ นวดฤาษีค่ะ สวยเนาะ นี่ นี่ ต้นชมพู่นี่มาออกลูกค่ะ กำลังออกลูกเนาะ แต่ว่า ลูกน้อยๆค่ะ
มันระบบอัตโนมัติตามเขายังเอ็ดผู้ไฟดับปุ๊บมันสตาร์ทติดเลยตึ้มเลย มันเลยเกิดระบบออโต้เลย
เดี๋ยวมะม่วงเดี๋ยวค่อยเก็บพี่ เดี๋ยวยาถ่ายเอาหมดก่อน สวยจังเลย
ปลูกสวยเนาะ
เออเขาเขาปลูกเป็นระเบียบเด้ เขาปลูกเป็นระเบียบไม่เหมือนของเรานะคะ กล้วยไม้เขาก็เป็นระเบียบนะคะ สวยงามมากเลยถ้าใครได้มาชมได้มา ก็จะรู้ค่ะ ชุ่มชื่นค่ะมีที่นั่ง อยู่ใต้ เป็นบ้านสองชั้นก็ได้แล้วแต่ใครจะมาเช่าใครจะอยู่ตรงไหนเนาะเพื่อนก็จัดสรรให้ค่ะ จัดหาให้เลยค่ะโอ้งามงาม สวยงามมากเลย โอ้โห สุดยอดอลังการ สมกับเป็นรีสอร์ทที่ลือล่ำลือ โอซา รีสอร์ทเป็นหลังๆค่ะ ว่านพกิจว่านพญานาคค่ะ เห็นไหม ไปเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆเนาะ ให้โชคให้ลาบเนี่ย สวยมากเนี่ย โอ้ยสุดจะบรรยาย สวยเกิน พนักงานแล้วก็ทำความสะอาดนะ โอ้ สวยสวยกว้าง กว้าง กว้างมากเลยค่ะนี่ ถ้าใครต้องการอยากมาพักติดต่อได้เลย สวยงามมากเลยค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะบ้านสุดยอดเลย บ้านพักค่ะ สวยงามมากเลยสะอาดด้วยค่ะพี่น้อง ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะ สวยๆค่ะ ใครอยากมาพักที่นี่ติดต่อมาเลยค่ะ เรือนภูไทยรีสอร์ทนะคะ ขอขอขอจบคลิปแค่นี้นะคะ แล้วก็ดูไว้รับชมรับฟังคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ